เคยเบื่อไหม ชีวิตในคอนโดที่มีแต่ปูน อยากมีสวนผักสดๆกินเอง แต่พื้นที่ก็ไม่พอ เรื่องราวเริ่มต้นจากพี่เอก หนุ่มออฟฟิศสุดเนิร์ดที่ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดเล็กๆ ในเมืองใหญ่ พี่เอกฝันอยากกินผักปลอดสารพิษที่ปลูกเอง แต่พื้นที่อันจำกัดในห้องพักคืออุปสรรคใหญ่ แต่แล้ววันหนึ่ง พี่เอกได้เจอกับโฆษณาชุดอุปกรณ์ปลูกพืชแนวตั้งอัจฉริยะสำหรับคอนโด พร้อมบริการดูแลจากระยะไกล ตอนแรกพี่เอกก็ไม่เชื่อ คิดว่ามันก็แค่ของเล่นราคาแพง เพราะเคยลองปลูกผักในกระถางเล็กๆ แล้วตายเรียบ จนกระทั่งได้คุยกับทีมงานของบริษัท เขาถึงรู้ว่าชุดอุปกรณ์นี้ไม่ได้มีดีแค่การปลูกผักแนวตั้ง แต่ยังมีเซ็นเซอร์วัดความชื้น แสง และอุณหภูมิ ที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือ แถมยังมีบริการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรจากระยะไกลอีกด้วย พี่เอกตัดสินใจลองดู สั่งชุดอุปกรณ์มาติดตั้งในห้องพัก ปรากฏว่ามันง่ายกว่าที่คิด ไม่กี่วันต่อมาเมล็ดผักที่พี่เอกหว่านก็เริ่มงอกเงย แอปพลิเคชันคอยแจ้งเตือนเรื่องการให้น้ำ การใส่ปุ๋ย แถมยังมีพี่เลี้ยงคอยแนะนำเคล็ดลับต่างๆ ผ่านวิดีโอคอล จากหนุ่มออฟฟิศที่ปลูกอะไรก็ตาย พี่เอกกลายเป็นเกษตรกรบนตึกสูง ผักสลัด มะเขือเทศ พริกขี้หนูที่พี่เอกปลูกเองนั้น สด กรอบ หวาน อร่อยกว่าที่ซื้อจากตลาดเสียอีก ที่สำคัญคือมั่นใจได้ว่าปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องราวของพี่เอกสอนให้รู้ว่า เทคโนโลยีสามารถพลิกโฉมชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะมีข้อจำกัดอะไรก็ตาม Insight เรื่องราวของพี่เอกสอนให้รู้ว่าเทคโนโลยีสามารถพลิกโฉมชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะมีข้อจำกัดอะไรก็ตาม Hashtag ปลูกผักคอนโด ปลูกผักแนวตั้ง เกษตรในเมือง Smart Farming ไอเดียรายวัน แคปชั่น คอนโดก็มีสวนผักได้ ปลูก ต่อ พอ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และข้อคิดที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ไอเดียนี้เรื่องนี้มีประโยชน์อย่างไร ช่วยให้คนเมืองมีอาหารสดใหม่ ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม